สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ดัมซิ่งครับผม อ่ะวันนี้ก็วันที่ทุกคนรอคอยครับ ช่างช้างครับมาจูนรถเสี่ยเต้ยใหม่เนาะหลังจากที่มีปัญหาเรื่องเต้ยเต้ยแกนขาดหรือว่าเต้ยสามโบนะครับหรือโบสามลูกนะครับนี่ เจ้าของก็มาถึงครับนี่ทีมงานสิบสองล้อของเราก็ อยู่ครบครับ เอาเอาติดไม่ติดเอา แบตอ่อนนะครับนี่ ว้า ไฟแลบเลยครับ ขับเองครับ ถอยกันจักหน่อยวะ เต้ย ถอยน้อยๆแล้วก็หักขวางมาเลย ฝนก็ตกครับตกตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยครับนี่ แฉะหมดครับ บ้านผม รถก็จะจอดแล้วนี่แล้วนาดกันนี้เนาะพี่น้องเนาะที่จอดไม่พอครับก็ต้องขออภัยพี่น้องนะที่นี้ด้วยนะครับนี่ฝนตกตลอดเลยครับนี่ตอนนี้ก็ตกนะ ก็เพื่อ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี อยากดูเราก็ต้อง ยอมตากฝนนะครับนี่ มาดูว่า มันจะออกได้ไหมนี่ มันลื่นครับรถเพลาเดียวด้วยพี่น้องผมว่าออกไม่ได้แน่นอนครับ หรือยังไง ปั๊มลมนะครับตอนนี้ปั๊มลมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ว่าจะให้จูนลงอีกนิดหน่อยครับเพราะว่าของเดิมมันแรงจัดพอพอ เดี๋ยวร่วง โอ้ ขับรถมา วางวาง วางรถไถมาวาง โอ้ ไม่ไหวครับพี่น้องครับจมแล้วครับนี่ สุดท้ายก็ สุดท้ายเธอก็ทิ้งฉันไปครับนี่เสี่ยเต้ยบอก นี่ burn ครับ burn burn นะพี่น้องนะ สังเกตที่ล้อของเขาครับ burn ครับ เปิดเปิดนี่นี่ครับเจ้าของรถมันห้าวครับเจ้าของรถ มันห้าวแต่แรกงี้ก็ก็สมแล้วครับที่เอ่อ เต้ยโบสามลูกครับปกติครับ โอ้ เอาในกระลังสองอันน่ะดิ ครับก็ รถไถของเรามาแล้วครับเนี่ย ห้าเจ็ดคันแรงของปลาเราครับ เกาะเกาะเกาะซ้ายตี ล่วงครับเสียเต้ยครับล่วงครับไม่ไหวครับอ่อนครับคนขับแม่งอ่อนครับ ไม่ได้เรื่องเลยนะพี่น้องนะ สมหวังก็ขับรถไถไม่เป็นครับหาสองพอไม่เจอครับ โอ้ เลยไปเลยเอก รถเก็บได้เนาะ รถฟรีเนาะ จอดนั้นบ่เต้ย ถอยแอบฟังนี่ไหมเพราะว่ากล้องมันอยู่ฝั่งซ้ายมันเนาะ เฮ้ยสิม้วนเอาหัวขึ้นไปหน่อยนึง ว่าได้หัวหน่อยนึงกระดากขวางทางอีก จอดข้างทางเลยไปยัง ไปแล้วไปแล้ว ก็ลองทำตาม เอฟ ซี แนะนำมาครับเพราะว่า หลายคนก็ว่าจูนแรงจูนอะไรก็อ้าวจัดให้ครับ ตามคำเรียกร้องครับ จัดไป เชิบเชิบ นี่ครับช่างช้างก็เตรียมตัวมาแล้ว เครื่องเงียบมากครับคันนี้ นี่ครับหน้าเจ้าของรถครับ
สร้างสร้างมันบ่ผ่าน
อ่อนครับ อ่อนครับอ่อนเจ้าของรถมันอ่อนครับมันห้าวครับมันห้าว ก็ ครับก็เดี๋ยวรอเสี่ยเต้ยถอดกล่องก่อน เดี๋ยวรอถอดกล่องแป๊บนึงพี่
รถสเต็ป
ลดหน่อย ขาดไปสามลูกแล้วนี่
ดูแรงดันดีแล้วนะ เครื่อง
ไม่รู้แล้วดูตรงไหน
หา ต้องใส่ตัววัดเดี๋ยวใส่ตัวเซนเซอร์วัด
แต่ของเดิมติดรถมันก็มีนะ
ฮะ
แต่มันเราไม่ได้ต่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
ต่อมันเป็นสายแล้วก็
มีเก
อืม
มันมีอยู่แต่ไม่ได้ยังไม่ได้ต่อ
เพราะถ้าแรงดันมันไม่ได้แกนมันไม่ลอยเวลารอบมันทำงานแกนเทอร์โบมันไม่ลอย
อ๋อ
พอมันไม่ลอยปุ๊บมันฟาด
อ๋อเป็นงานอีก เออไปหาใส่เนี่ยมือนั้นคือใส่มานะวัดตัววัดแรงดันนะ
ก็บอกว่าให้สร้างใส่ตัวมันเอาเบี้ยบ่ได้บอกคนว่ะ
อ๋อ ตายเบียร์อีกแล้ว ตอนละ ไหนพี่กล่องมันตรงไหนนะ เจอแล้วครับเจอที่ซ่อนกล่องแล้วครับช่างตั้มวางยาไว้แล้วเนี่ย ซ่อนกล่องไว้หาไม่เจอครับ <laughs> กลัวกลัวช่างช้างขโมยหรือเปล่า <laughs> ซ่อนเลยครับ
เครื่องเกียร์กำลังจะกลับบ้านแล้ว
เออมันจะกลับไปไม่ถึงบ้านสักที
เบาลงเดี๋ยวจะแรงไหมล่ะแรงไม่พออีกแค่เบาลง
อืมรถเพลาเดียวแรงอยู่แล้วพี่ ผมมานะ สบายหรือเปล่า
มันตกอย่างเงี้ยทุกวันเลยวะ
ตกทุกวันเลยจนจนมันไม่มีโอกาสได้แห้งเลยอ่ะ โอ้
อันนั้นเหมือนมีแนวว่าจะต่อไปอีกเลยนะ
ต่อครับต่อ
เห็นเห็นโผล่ไว้นะ
ก็นู่นแหละถึงกองหินนู่นแหละพี่ต่อยาวเลยก็ตรงห้องน้ำก็จะครอบไปเลยไง
อีกสามล็อกเดี๋ยว
ใช่จะทำอีกสาม
สามล็อกนะหนึ่งสองสาม
สี่พี่สี่วัดแล้ว
เอ๊ะได้สี่ล็อกเลย
เนี่ยสี่ล็อกเข้ากันเนี่ยเท่านี้เลย
โอ้โห
ยาวเลย
ทำโชว์รูมรถเกี่ยว
เออ ไม่ไม่ไม่ทำโชว์รูมสิบสองล้อดีกว่า
ชอบแคบก็มานี่หมดเลย
ใช่งานมันเยอะจัดรับไม่ทันเลยตอนนี้ทั้งวางเครื่องทั้งอะไรอ่ะโอ้
เออ
ไม่ไหวเลย ติดทำรถเกี่ยวตัวเองทั้งนั้นวางหมดแล้วนี่
โดนตัวจี๊ดเข้าไปรู้เรื่องเลย
เออ เดินตัวนี้ก็ไปรู้เรื่องในสามลูก <laughs> โอ้สุดจัดครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมต้องลำลาไปก่อนเด้อรอชมคลิปตอนจูนเสร็จนะพี่น้องนะ ว่าจะจวดไหม ว่าตอนนี้มันจวดจวดมากครับตอนนี้มันจวดมากแบบโอ้
ที่เราเราไอ้ เทอร์โบเวเกตมันเปิด
เปลี่ยนใส่ใหม่หมดแล้วพี่
ตะเกียบบ้อง
ตัด แบกใส่แบกเกตใหม่หมดแล้ว
บอก
ใช่ตัดปกติเลย
เอามันเปิดแล้วมันยังขาดอีกหรอ
ฮะ
มันเปิดแล้วมันยังขาดอีกหรอ
เพิ่งใส่ไงลูกนี้เพิ่งใส่นี่
แล้วครั้งที่แล้วมันบูทเท่าไหร่มันขาด
ไม่มีบูทไม่มีวัดบูท เดี๋ยวเราชมคลิปตอนจูนเสร็จนะพี่น้องนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องซีเบียร์ดัมซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ
ถือว่า